สวัสดีค่ะพี่น้องคริสตจักรใจผูกพันทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่คริสตจักรใจผูกพันในการนมัสการวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2024 นะคะ ก็ก่อนที่เราจะเริ่มรายการในภาคบ่ายวันนี้ขอเชิญน้าโสพลนำพวกเราอธิษฐาน เตรียมใจเข้าสู่การนมัสการนะคะ
ให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่ดีที่วันนี้เรามีโอกาสที่จะมาร่วมสามัคคีธรรมกัน ในการ เข้าเฝ้าพระองค์อีกครั้งหนึ่งขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราทุกๆคนขอพระองค์ทรง เตรียมจิตใจของเราที่จะมานมัสการพระองค์และรับฟังพระวจนะของพระองค์ และบ่ายวันนี้เราอธิษฐานสำหรับผู้ที่จะกล่าวพระวจนะของพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วย สำหรับคนที่จะกล่าวและคนที่จะฟังที่จะเข้าใจถึงพระวจนะของพระองค์ในบ่ายวันนี้ด้วยขอฝากทุกรายการในวันนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเจ้าเอเมน
โอเคค่ะ ก็ก่อนที่เราจะเริ่มนมัสการพระเจ้าในวันนี้อยากให้เราร่วมกันอ่านพระธรรมอ่านสลับกันนะคะ พระธรรมอ่านสลับวันนี้อยู่ใน1ยอห์นบทที่4ข้อ7ถึง12ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะแบ่งอย่างนี้นะคะแล้วก็จะให้ฝั่งขวาอ่านก่อนแล้วก็เสร็จแล้วตามด้วยฝั่งซ้ายนะคะ งั้นเดี๋ยวตัวหนูเองจะอ่านพร้อมกับฝั่งขวาแล้วก็ทีมคอรัสช่วยอ่านพร้อมกับฝั่งซ้ายนะคะโอเคงั้นฝั่งขวาเราไปด้วยกันนะคะ1 2 3ท่านที่รักทั้งหลายขอให้เรารักกันและกันเพราะว่าความรักมาจากพระเจ้าและทุกคนที่รักก็เกิดจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้า
ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก
ความรักของพระเจ้าก็เป็นที่ประจักษ์แก่เราโดยข้อนี้คือพระเจ้าทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกเพื่อเราจะได้ดำรงชีวิตโดยพระบุตร
ความรักที่ข้าพเจ้าพูดถึงนี้ไม่ใช่ที่เรารักพระเจ้าแต่ที่พระองค์ทรงรักเราและทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาเพื่อเป็นเครื่องบูชาลบบาปของเรา
ท่านที่รักทั้งหลายถ้าพระเจ้าทรงรักเราอย่างนั้นเราก็ควรจะรักกันและกันด้วย
ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้า ถ้าเรารักกันและกัน พระเจ้าก็สถิตอยู่ในเรา และความรักของพระองค์ก็สมบูรณ์อยู่ในเรา
ค่ะ ก็เชื่อว่าพี่น้องน่าจะคุ้นเคยกับธรรมข้อนี้นะคะเพราะเราอ่านกันหลายครั้งมากแล้วก็ใช้หลายครั้งมากเวลาที่เรามีกิจกรรมค่ายเนาะแต่ว่าแล้วก็เดือนนี้นะคะจะมีค่ายโบสถ์ในปลายเดือนอยากให้เวลานี้เราจำลองบรรยากาศค่ายกันหน่อยดีไหมคะอยากให้ที่ประชุมลุกขึ้น แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทำอย่างนี้นะคะให้เราเดินไปหาคน คนใดก็ได้หนึ่งคนในห้องนี้ที่เราไม่เคยคุยด้วยหรืออาจจะคุยด้วยน้อย หรือถ้าเราบอกว่าเราคุยกับทุกคนมาแล้วเนี่ยให้ไปหาคนที่คิดว่าอายุห่างกับเราที่สุด ไม่ใช่ว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะจะน้อยกว่าเราที่สุดหรือว่าจะมากกว่าเราที่สุดก็ได้ให้เราไปทักทายคนที่เรายังไม่เคยรู้จักหรือเคยคุยด้วยกันนะคะ โอเคก็เรายังคุยกันต่อนะคะอยากจะให้เพิ่มหนึ่งอย่างก็คือให้เรา ชมอะไรก็ได้เกี่ยวกับตัวคู่ของเราหนึ่งเรื่องค่ะ ให้เราชม คู่ของเราอะไรก็ได้หนึ่งเรื่อง ทุกคนชมกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเดินลงไปหา ที่ประชุมจังเลยอยากสัมภาษณ์ไหนมีใครเป็นคู่ใครบ้างเมื่อกี้ ครูเก่งคู่ใครคะ คู่กับนักกังเมื่อกี้แบบว่า เมื่อกี้ครูเก่งชมนักกังว่าอะไรแล้วก็นักกังชมครูเก่งว่าอะไรบ้างคะ
หน้าอ่อนมากเลยครับผม
อ๋อหน้าอ่อนมาก
ก็เป็นลูกเป็นหลานได้สบายเลยครับ
แล้วครูเก่งชมนักกังว่าอะไรบ้างคะ
ก็ไม่ได้ชมอะครับแบบชวนไปค่ายด้วยกันอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ๋อโอเค ดีเลยค่ะไหนมีใครอยากจะแชร์ เมื่อกี้ฝั่งนี้มีคู่อะไรบ้าง มีเมื่อกี้จับคู่กับใครกันคะ
น้องพร้อมบอกว่าน้องพร้อมขาวมากเลยพี่อิจฉาป้าอิจฉา
ป้าอิสาโอ้ยไม่ป้าน่ะพี่สาวอ่ะแล้วน้องพร้อมว่า บอกชมกับคุณพี่เขาว่าอะไรบ้าง
ตกใจไม่รู้จักกัน
คุณป้าสวยก็ได้ครับ
ว่าสวยก็ได้ครับ <laughs> เขินกันใหญ่เขินกันใหญ่ ไหนขอฝั่งนี้พี่ดาบละกันเมื่อกี้ไปหาใครมาคุยอะไรกันบ้างคะ
ค่ะเมื่อกี้หาคุณพี่ทิวาค่ะ ก็คือเป็นเพื่อนคุณหมอมงค่ะ ใช่ก็ชมว่าชุดสวยมากวันนี้ค่ะ
แล้วคุณพี่ที่ว่า
บอกว่าดูแข็งแรงดูแข็งแรง <laughs> โอเคค่ะ
น่ารักน่ารัก โอเคก็พอหอมปากหอมคอเนาะ ตอนแรกจะให้ทุกคนแบบว่ายังยืนอยู่กับคู่ของตัวเองแล้วก็นมัสการพระเจ้าไปด้วยกันแต่ไม่เป็นไรทุกคนกลับไปนั่งกับที่แล้ว โอเค จริงๆยังอยากให้เรายืนอยู่เพราะว่าเราอยากให้เราโยกแล้วก็ตบมือแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยกันขอที่ประชุมยืนขึ้นอีกครั้งได้ไหมคะ จริงๆเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นภาพที่น่ารักมากเลยเนาะเราเห็นว่าถึงแม้ว่าเราจะอายุต่างกันเราจะต่างเพศต่างวัยแต่ว่าเราก็ยังคุยกันได้เราก็ยังสนิทกันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันมันก็เป็นภาพที่คริสตจักรของพระเจ้าเนาะเราเป็นกายเดียวกัน ในพระคัมภีร์ก็บอกว่า ท่านทั้งหลายที่เรารักกันและกันเนี่ยเพราะว่าความรักเนี่ยมาจากพระเจ้า สองคนดีกว่าคนเดียวเพราะว่าถ้าพวกเขาล้มลงเนี่ยคนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนได้แต่ถ้าคนหนึ่งเอาชนะคนเดียวได้สองคนก็ย่อมต่อต้านเขาได้แน่เชือกสามเกลียวก็ขาดจะขาดก็หาไม่ได้ อยากให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันเกลียวเชือกค่ะ อยากให้เราหันไปยิ้มให้คนซ้ายขวาแล้วนะคะเพลงนี้เกลียวเชือก
จะเปรียบความทนของเชือกเป็นเกลียวดังความสัมพันธ์ ดังดวงใจผูกพัน และองค์พระเจ้า หากในเกลียวทุกเกลียวรั้งกันตลอดเวลา เราต่างรู้ว่า ไม่มีทางจะขาด
ชีวิตในพระคริสต์
ชีวิตในพระคริสต์เป็นชีวิตแห่งความสัมพันธ์ คล้ายดังเกลียวประสานกันมันมั่นคง หากเราและพระคริสต์มีชีวิตดังเกลียวที่ทน รักเราคงจะล้นในใจเสมอ
ถ้าหากเรารวมหลายๆดวงใจไปด้วยกัน
หากเรารวมหลายหลายดวงใจเดินไปด้วยกัน จะเกิดกำลังผูกพันกันดังเกลียวที่ทน หากใครท้อทุกคน หนุนใจและให้กำลัง เราจะคล้ายดังเกลียวเชือก รักกันตลอ
ชีวิตในพระคริสต์เป็นชีวิตแห่งความสัมพันธ์
ชีวิตในพระคริสต์ เป็นชีวิตแห่งความสัมพันธ์ คล้ายดังเกลียวประสานกันมันมั่นคง
หากเราและพระคริสต์มีชีวิต
หากเราและพระคริสต์ มีชีวิตดังเกลียวที่ทน รักเราคงจะล้นในใจเสมอ
อีกรอบด้วยกันชีวิตในพระคริสต์เป็นชีวิต แห่งความสัมพันธ์
ชีวิตในพระคริสต์ เป็นชีวิตแห่งความสัมพันธ์ คล้ายดังเกลียวประสานกันมันมั่นคง
หากเราและพระคริสต์
หากเราและพระคริสต์ มีชีวิตดังเกลียวที่ทน รักเราคงจะล้นในใจเสมอ
ยามเราอยู่ร่วมกันเราก็ช่วยเหลือกัน
ยามเราอยู่ร่วมกัน เราช่วยเหลือกัน ทุกสุขปัญหาใด จับมือกันก้าวไป บัญญัติรักยิ่งใหญ่ ให้เรารักพระองค์ด้วยสุดใจ สุดจิต สุดกำลังความคิด บัญญัติรักพระเจ้า ให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง
ข้อ2ด้วยกัน
ถ้าเรารักกัน นั่นแหละคนทั้งปวง จะรู้ว่าเรา เป็นสาวกพระองค์บัญญัติรักยิ่งใหญ่ ให้เรารักพระองค์ด้วยสุดใจ สุดจิต สุดกำลังความคิดบัญญัติรักพระเจ้า ให้เรารักเพื่อนบ้าน
บัญญัติรักอีกครั้งหนึ่งด้วยกัน
บัญญัติรักยิ่งใหญ่ ให้เรารักพระองค์ด้วยสุดใจ สุดจิต สุดกำลังความคิดบัญญัติรักพระเจ้า ให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง
ค่ะ ก็อยากให้เราหันไปซ้ายขวาแล้วก็ยิ้มให้กับพี่น้องของเราและพูดว่า เราพระเจ้ารักคุณ พระเจ้ารักคุณโอเค พระเจ้ารักคุณ ก็ดีใจที่ได้เห็นทุกคน ซ้ายขวานะคะ ค่ะก็ตอนนี้สามารถที่ประชุมสามารถนั่งลงได้นะคะ เมื่อกี้เห็นเป็นภาพที่น่าชื่นใจมากเห็นพี่น้องทุกคนทักทายกันพี่น้องทุกคนใส่ใจถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันเนาะ เหมือนในพระคัมภีร์ที่บอกว่าให้เรารักกันและกันเนาะเพราะว่าพระเจ้าทรงรักเรา จริงแล้วเนี่ยพอพูดไปเนี่ยมันก็ฟังดูง่ายว่าให้เรารักคนอื่นเหมือนที่เรารักตัวเอง แต่ว่าเอาเข้าจริงบางทีมันก็ เราก็มองบนนิดนึงบางทีมันก็น้อย หมายถึงว่าบางทีเวลาที่เราเจอกับเพื่อนบ้านที่ไม่น่ารัก มันก็อาจจะเป็นเรื่องยาก เราอาจจะยิ้มให้เขาแล้วชมเขาไม่ได้เราไม่รู้จะชมเขายังไง แต่ในพระคัมภีร์ในพระธรรมอ่านสลับที่เราได้อ่านไปที่บอกว่า ท่านทั้งหลายขอให้เรารักกันและกันเพราะว่าความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่รักก็เกิดจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้า ความรักของพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่ประจักษ์แก่เราโดยข้อนี้ คือพระเจ้าทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลก เพื่อเราจะได้ดำรงชีวิตโดยพระบุตร ความรักที่ข้าพเจ้าพูดถึงนี้ไม่ใช่ที่เรารักพระเจ้าแต่ที่พระองค์ทรงรักเราและทรงใช้พระบุตรของพระองค์มา เพื่อเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปของเรา ท่านที่รักทั้งหลาย ถ้าพระเจ้าทรงรักเราอย่างนั้น เราก็ควรจะรักกันและกันด้วย พี่น้องค่ะบางทีเป็นไหมที่ เรา อาจจะรักใครสักคนไม่ได้ มันอาจจะเป็นเพราะว่า เราจำไม่ได้ว่าพระเจ้ารักเรายังไง บางที เราทำดีกับคนบางคนไม่ได้ เพราะว่าเราลืมว่าพระเจ้าทรงประทานสิ่งดีในชีวิตเรามากขนาดไหน หรือบางทีเราให้อภัยคนคนหนึ่งไม่ได้ โดยที่เราลืมว่าพระเจ้าให้อภัยกับความผิดบาปซ้ำๆซักๆของเราขนาดไหน อยากให้เราได้มีโอกาสใคร่ครวญถึงความรักของพระเจ้า ผ่านเพลงนี้ด้วยกัน ความรักยิ่งใหญ่เรารับจากพระบิดา มันเป็นรักวิเศษ ขอให้เรา รักพระเจ้ามากขึ้นเพื่อที่เราจะได้นำความรักนั้นส่งต่อให้กับพี่น้องของเราทั้งคนที่ตอนนี้มันง่ายที่เราจะรัก รวมไปถึงคนนั้นที่เรารู้สึกว่ายากที่จะรักและให้อภัย ให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันความรักยิ่งใหญ่เรารับจากพระบิดา
ความรักยิ่งใหญ่เรารับจากพระบิดา จิตใจสัมผัสความรักพระองค์ รักยึดมั่นเสมอไม่มีวันสูญสิ้น ความรักช่วยซับน้ำตา
ความรัก
ข้าพระองค์
ยิ่งใหญ่ที่เรารับจากพระเจ้าของเรา
ความรักยิ่งใหญ่เรารับจากพระบิดา จิตใจสัมผัสความรักพระองค์ รักยึดมั่นเสมอไม่มีวันสูญสิ้น ความรักช่วยซับน้ำตา
เหตุเพราะสัมผัสความรักพระบิดา
เหตุเพราะสัมผัสความรักพระบิดา ความรักยิ่งใหญ่รวมใจของเรา ความรักของพระเยซูอยู่เต็มหัวใจ ความรักซึ่งส่องสว่างแก่ประชา
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา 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 ฮา
เหตุเพราะสัมผัสความรักพระบิดา
เหตุเพราะสัมผัสความรักพระบิดา ความรักยิ่งใหญ่รวมใจของเรา ความรักของพระเยซูอยู่เต็มหัวใจ ความรักซึ่งส่องสว่างแก่ประชา
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
เพราะรักวิเศษเช่นนี้ไม่มีในผู้อื่น
แต่รักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์
ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า
ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า
และอยากจะรักพระองค์มากกว่า
และอยากจะรักพระองค์มากกว่า ข้าอยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณชีวิตข้าต้องการ ขอได้รัก พระ
โปรดนำให้เรารักพระองค์มากขึ้นทุกวัน
โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมั่นคง
เพราะรักวิเศษเช่นนี้ ไม่มีในผู้อื่น
เพราะรักวิเศษเช่นนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงแต่รักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์
เพื่อข้าจะได้รักพระองค์มากขึ้น
เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมั่นคง
ให้โลกนี้ได้รู้จัก
ให้โลกนี้ได้รู้จัก กับความรักที่คงมั่น รักแท้ใน พระองค์
ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ที่มีมาเหนือชีวิตของเรา มากมายยิ่งกว่าสิ่งอื่น ขอพระองค์ทรงให้เราที่จะรักพระองค์มากยิ่งขึ้นทุกวัน เพื่อที่เราจะได้นำความรักนี้ส่งต่อให้กับพี่น้องของเรา แม้พี่น้องของเราจะทำให้เราดีใจหรือบางคนอาจจะทำให้เราเสียใจแต่ขอให้เราเองที่จะสวมความรักของพระองค์ทับ และให้ความรักของพระองค์ไหลล้นไปสู่คนรอบตัวของเรา เพื่อที่เขาจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์เห็นถึงความรักของพระองค์และมารู้จักกับพระองค์ เราขอเตรียมใจของเราเพื่อที่จะได้ฟังพระวจนะของพระองค์ ขอพระองค์ทรงตรัส และทรงสอนเราให้เราเข้าถึงพระองค์ให้เรารักพระองค์มากยิ่งขึ้น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เราเอาใจของเรา มารวมกันเป็นพลัง เปลี่ยนแปลง ให้โลกนี้ดูสวยงาม พระเยซูจะนำและจะทำให้เราเป็นหนึ่ง รักเราจะผูกพันเรารวมกัน
จากนี้เมื่อเราได้ร่วมใจ
จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู
มีอะไรมากมายที่เรายังคงต้องทำ
มีอะไรมากมาย ที่เรายังคงต้องทำให้เรา ได้พึ่งพาในพระองค์ เราจะรวมแรงกายและดวงใจที่ร้องเป็นหนึ่ง พระเยซูจะนำไปถึงจุดหมาย จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู